สี่สิบเอ็ด
เอาน้องเรียงแถวเลยลูกแปดตัว เข้าจุกนมแม่แม่หมูตัวไหน
เล่นไหม ไม่มีโอเคโปรตีนครับไม่มีทันทีครับ
มาพรุ่งนี้ใส่พรุ่งนี้จะหิ้วกระเป๋าใบนี้ละไปลองชุดแต่งงาน
อ่ะ มีไหม
พอได้ไหมพี่จุ๋ม
สามแปดอ่ะ
หิ้วกระเป๋าใบนี้ไปลองชุดแต่งงาน
คู่นี้
อืม
เมื่อกี้ราคาไม่ได้เลยอะ
ไปทั้งพวง
ราคาไม่ได้จริงเมื่อกี้คู่นี้ขอเปิดที่
ฮะ
ขอเปิดสี่พันสี่ร้อยครับ
อืม อืม
มีคู่เดียวนะเพราะมีคู่เดียวเหลือคู่เดียวหมดแล้ว
อันนี้สีนี้ละมุนนะพี่ชอบอ่ะ น้องคนเนี้ย
ขอเปิดสี่พันสี่ร้อยครับมา
อืม
อันที่แล้วไอ้
พี่จุ๋มมาลองสะพายดิ
ไลน์ที่แล้วปิดไปห้าพันกว่าห้าสามอะ
เป็นพี่พี่ไม่กล้า
ใส่ชุดให้น้องด้วย
เป็นพี่พี่ไม่กล้าออกจากบ้านนะพี่มี
ช็อปสี่มันเท่าไหร่นะ
แต่หน้าน้องไม่เหมาะกับ
คน
สี่ห้า
เสื้อ
ห้า
รู้ไหมว่าจริงๆแล้วน้องเป็นผู้หญิงนะจ๊ะ
เอ้าเหรอ
น้องเป็นผู้หญิงและไอตัวหัวกะโหลกเป็น
เออ
หน้ามันเหมือนผู้ชายปะเนี่ย
ผู้ชาย
จริง
แฟนน้องเป็นผู้ชายตัวหัวกะโหลกอะ
แยกไม่ออกเลยว่าเป็นผู้หญิงพี่ปู
แอร์ฟอร์ส
จริงๆ
Air Force มีไซส์ใหญ่คู่หนึ่งเนี่ย Air Force สี่สาม
เหมือนกลับมาเล่นน้อง
เออ
สามไหม
พอมาเออพอมันน่ารักได้ใส่
บายอะ
สี่สิบเอ็ด
เสื้อผ้าดูน่ารักเนอะ
เอ็ดเลย สี่สิบเอ็ด สองของมันไม่หยิบเลย ของมันไม่หยิบจ้า
คือหนูเล่นของหนูเงียบๆดีอยู่แล้วใช่ คือมามาฮิตเนี่ยหนูซื้อของไม่ค่อยได้เลย
อ่ะ กาโด
โอ้ย
ไม่มีกล่อง มีคู่เดียว
เอาไปให้ค่ะ ขาดอีกชุด